วันนี้ก็มาติดแอร์เก่าให้ลูกค้าครับ เซ็นทรัลแอร์ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน Btu ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านไม้ครับ นี่ก็เจาะทะลุไปข้างหลัง จ้ำไฟก็ใส่ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ติดรีโมท โอเค เราก็ส่งงานแล้ว อ่ะ ต่อไป อันนี้ติดรีโมท อ่ะ ต่อไปไปดูด้านหลังเลยก่อน อ่ะ ต่อไปเราก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ใส่รางแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวงอนะครับ เพราะว่ามันพื้นต่างระดับใช่ไหมครับ พื้นต่างระดับเราก็เลยเป็นตัวงอนะครับ ไม่ใช่หัวกะโหลกนะครับ โอเค อันนี้ก็จบงาน เก็บงานเรียบร้อยไป ไปด้านหลังอีกที แล้วอันนี้เรามาดูด้านหลัง อันนี้เราก็ทะลุออกมานี่ครับ จะใส่ตัวงอลงมา อันนี้กระทอจริงๆนี่อ่ะ น้ำ น้ำไหลดี โอเค เก็บงาน โค้งไปแล้วใส่ขาตั้ง นี่นะครับ แอร์เก่าได้เก็บงานให้สวยๆขนาดนี้ครับ โอเค จบที่ วันนี้มีเปลี่ยนท่อครับ เปลี่ยนท่อเส้นหนึ่ง แล้วก็ใส่รางใหม่ทั้งหมดเลย อ่า วันนี้จบที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ แอร์เก่า แต่ได้งานเนียบๆนี้นะครับ โอเค สนใจติดต่อช่างดุ่ยได้ครับ Aroon Air Service ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก สอง ห้า เจ็ด หก บ๊ายบาย ส่งงานครับ